สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงครับ สู่หม่องสู่บ่อน ครับ สู่หม่องสู่แจ ครับ พบพ้อกับผมนะครับ บ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารพี่น้อง ตอนเที่ยงๆ นะครับ มาพี่น้องมากินข้าวเช้านำผมครับมื้อนี้ กินขนมจีนครับมื้อนี้ กินขนมจีน กินข้าวปุ้น แซบๆ แซบๆ พี่น้อง ตอนเที่ยงๆ เนาะนะครับ มาได้กินข้าวพี่น้อง กินข้าวเช้านะครับ กินขนมจีนนี่ละนะครับ ลดน้ำหนักจักหน่อยพี่น้องนะครับ บ่ไหวนะครับ พิลึกพิลามแล้วนะครับ ครับพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหาร อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆ ไป แต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องอย่ากดข้ามโฆษณาเนาะนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ บ่ขยับพี่น้องนะครับ มื้อเช้าขยับ 4 นะครับ ไป 4 เซนนะครับ นิดน้อยเดียวหนึ่งพี่น้องนะครับ ขึ้นบ่หลายนะครับ ช่วงนี้จักบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นะครับ บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง เดือนนี้ก็พฤษภาแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เกี่ยวกับแบบฟอร์มการเสียภาษีนะครับ ทีแรกผมส่งไปแล้วพี่น้องนะครับ ส่งไปเรียบร้อย แต่ว่าลืมกรอกตรงที่เสียภาษีนะครับ 0% กับ 12 นะครับ ลืมกด ก็บัดนี้ก็สิแก้ไขใหม่นะครับ แก้ไขบ่ได้พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง แก้ไขจั่งใดจั่งสิแก้ไขได้ หรือว่าใช้ตัวเก่าเลยบ่นะครับ ถ้าแก้บ่ได้ก็คือใช้ตัวเก่าเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะนะครับ แบบฟอร์มการเสียภาษีเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ยังบ่ทันถึง 20 อยู่พี่น้องนะครับ มามามาพี่น้องมานะครับ มากินนำกันนี่นะครับ บ่ซีเรียส เว้ามาแล้วซีเรียสพี่น้องนะครับ มากินนำกันครับ ขนมจีนเนาะ กินข้าวเช้านำกันครับ กินแบบแซ่บๆ แซ่บอยู่พี่น้อง มีลูกชิ้นอยู่ มีหลายอย่าง บ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย ยากครับ ติดธุระ หลายอย่าง ไปไสก็บ่ได้ เขาบอกโควิดเนี่ย ก็เลยบ่ได้เฮ็ด บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย บางคนก็สิเบื่อแล้วล่ะ มีแต่แจ่วกับกิน ช่องผมบ่มีมือกล้องครับ บ่มีมือกล้องแล้วก็บ่มีนางเอก ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เองหมดนะครับ เฮ็ดเองถ่ายเอง ช่วงนี้ก็เฮ็ดติ๊กต็อกนำ ฝากพี่น้องติดตามไปเด้อช่องติ๊กต็อกครับ ช่องนี้ก่อนนะครับ บ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารคือกัน หานางเอกยาก หามือกล้องยากครับ บ่มีนางเอก บ่มีมือกล้อง ไปไสไปหาไสก็ต้องเฮ็ดคนเดียว คนเดียวทุกอย่างพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นตัดต่อ ถ่ายคลิปนะครับ ใส่เอฟเฟกต์อิหยัง คนเดียวทั้งหมด อยู่ก็อยู่ผู้เดียว อยู่กับพระเอกน้อยครับ ยังน้อยอยู่ เฮ็ดหยังบ่ทันได้ หลานก็ได้ แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง อาศัยพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ครับ เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาพี่น้อง อย่าลืมครับ อย่ากดข้ามโฆษณาหรือว่าคลิปพี่น้อง เบิ่งให้มันจบครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามครับ กดติดตามให้แน่ สิเข้าปีที่ 2 ครับพี่น้อง เฮ็ดยูทูบ เฮ็ดยูทูบตั้งแต่วันที่ 18 มีนา 63 แซ่บพี่น้อง ครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหาร อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป แต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ครับ คลิปนี้ไปซะก่อนพี่น้อง โอ้ย อิ่ม ครับ ไปซะก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย